สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel ค่ะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมไม่สนับสนุนการพนันประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาลาวพัฒนามาซ่อมให้นะคะ อันนี้คือลงไปแล้วเมื่อวานนะคะ ลงไปแล้วรอบเมื่อวานนะคะ ลงไปหนึ่งคลิปเดี๋ยวจะนำมาผ่าทำให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ เพราะจะมีสี่ตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งหางแค่นั้นเองนะ ก็ไป อ่า อะไรนะ สองศูนย์เก้าเหมือนเดิมค่ะ นี่นะไปสองศูนย์เก้าหนึ่งแต่ว่าสองศูนย์เก้าแต่ว่าเรา กำลังวันมันหนึ่งกับเก้าก็เลยใส่ให้ไปเลยแค่นั้นเองนะคะทุกคน สองหนึ่งสองห้าสองแปด ศูนย์สาม เก้าห้าเก้าแปด อืม เจ็ดสองหนึ่ง สองสอง อืมนะคะ
กลับแป๊บเดียวสี่โมงกว่าจะละ เงียบ
กันหน่อย กันหน่อย กันหน่อย
เดินทางก็ สี่โมงกว่า ที่ออกมาก็นั่งรถเรียนนั่งเรียนเรียน มีรถจอดจอด ไปเรื่อย จะได้ เราประจำ
หนึ่งเก้าค่ะ
บอกได้ว่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ
ออกมาจะรับไก่
มา ลืมชุดแล้วเนี่ย ชุดอะไรอะ
จ่ายเมื่อวาน จ่ายอะไรจ่ายอะไร หลอกเด็กดี
นี่ แค่นั้น โอเค ชุดเนี่ยชอบก็ไปไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่ะค่ะ กันไว้นิดนึงนะเนี่ยกันไว้นิดนึงนะคะ วันนี้คิดว่ากลัวกลัวมีหนึ่งไงกันไว้นะ นะฮะ ประมาณนี้สำหรับลาวพัฒนานะคะทุกคน สองหนึ่งสองห้าสองแปดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ ดูเองอ่ะทุกคนดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆนะคะ ชุดนี้ถ้าชอบก็ไปไม่ชอบก็ผ่านนะ ประมาณนี้แหละขอให้ทุกคนโชคดีนะ หนึ่งสามแปดศูนย์นะประมาณ นี้นะคะอ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ